รู้จักนิว จีริสุดา สาวเก่ง ภรรยาผู้เป็นแสงสว่างของแสตมป์ อภิวัชร์ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน นิว จีริสุดา ภรรยาแสตมป์ อภิวัชร์ ผู้หญิงที่เคียงข้างเป็นแสงสว่างให้นักร้องหนุ่ม เผยเส้นทางรัก 18 ปีของทั้งสองคน นิว จีริสุดา ภรรยานักร้องหนุ่มเสียงดีแสตมป์ อภิวัชร์ ย้อนเส้นทางรักของทั้งสองคน เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นคบหาดูใจกันสักระยะจนกระทั่งแสตมป์และนิวเข้าพิธีวิวาห์เมื่อ 20 ธันวาคม 2558 ท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัวและเพื่อนสนิท รวมระยะเวลาที่คบหาดูใจกัน จนถึงวันนี้รวมแล้ว 18 ปีค่ะ ในด้านการทำงานของสาวนิว จีริสุดาเป็นสาวเก่ง แล้วก็แกร่งมากๆค่ะ ปัจจุบันเธออายุ 42 ปี เธอมีบทบาทในการดูแลและเคียงข้างสามีบนเส้นทางการเป็นศิลปินมาโดยตลอด นิว จีริสุดาเป็นผู้บริหารค่าย 123 Record ที่มีแสตมป์ อภิวัชร์เป็นนักร้องในค่าย ต้องบอกเลยว่านอกจากจะดูแลเรื่องต่างๆแล้ว ในด้านจิตใจสำคัญมาก แสตมป์เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าภรรยาคนนี้ นิว จีริสุดาเป็นเหมือนแสงสว่างในความมืดมน เมื่อครั้งเขาหมดไฟในการเล่นดนตรี เธอได้แนะนำให้แสตมป์ทำงานเบื้องหลังที่ญี่ปุ่น จนกระทั่งได้เปิดค่าย HPMP ดำเนินการนำศิลปินญี่ปุ่นมาแสดงที่ไทย เรียกว่าดูแลทั้งหมดตั้งแต่เรื่องเงินทองไปจนถึงเรื่องจิตใจของสามีสุดที่รัก และเมื่อวันที่ครบรอบ 18 ปี แสตมป์ อภิวัชร์ได้เคยโพสต์ถึงภรรยาไว้ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2006 ถึง 2024 วันนี้ก็ 18 ปีเต็มแล้วที่เรามีนิวอยู่ข้างๆ ขอบคุณที่ตลอด 18 ปีที่ผ่านมา ไม่มีแม้แต่วันเดียวที่นิวปล่อยมือไปจากเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ในวันที่สว่างที่สุด ขอบคุณที่นิวทุ่มเทซื่อตรง เสียสละทุกๆอย่างในชีวิต support ให้เราได้ทำสิ่งที่เราชอบจนสุดทาง โดยไม่นึกถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อย ในวันที่มืดมิดที่สุด วันที่เราหลงทางหลงผิดจนกลายเป็นคนที่เลวร้าย ขอบคุณที่ใช้ความรักความอดทนมหาศาลเกินมนุษย์ ค่อยๆดึงเรากลับมาสู่ทางที่ถูกที่ควรจนเราได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง แล้วได้เห็นว่าชีวิตมันสวยงามขนาดไหนที่มีนิวอยู่ ในวันที่ปกติที่สุด ขอบคุณนิว คุณพ่อออส คุณแม่สาที่ทำให้ผมเข้าใจคำว่าครอบครัว ขอบคุณที่รักแม่ของผม ดูแลแม่ของผม ดีเสียยิ่งกว่าที่ผมเคยดูแล ทำให้เห็นคำว่าความรักที่ผมเขียนไว้ในเพลง ไม่มีความหมายเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ครอบครัวศรีวัฒน์มอบให้กับผม ขอโทษจริงๆที่ในช่วงเวลาหนึ่งเราเคยทำให้นิวมีความทรงจำที่เลวร้าย เราขอใช้เวลาที่เหลือในชีวิต ไม่ว่าจะอีกกี่ปี ทดแทนมันนะ ขอบคุณจริงๆนะเธอ ปัจจุบันนิว จีริสุดาค่ะ นอกจากจะดูแลเรื่องงานต่างๆสแตมป์แล้ว เธอยังมีธุรกิจสตูดิโอถ่ายภาพและทำเพจการท่องเที่ยวญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ